ถ้าหากท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ท่านผู้ชมจะปลดล็อก skill พิเศษนิ้วโป้งทองคำก็คือกดไลค์นั่นเองนะครับทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยกันนะครับไปกัน
เซนครับ Official
สวัสดีครับทุกคนผมมีเว็บสุ่มที่แท้ Minecraft และวิธีการปั๊มเงิน wallet แบบแสนจะง่ายนะครับให้ทุกคนเข้าเว็บ Titan Store นะครับลิงก์จะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมหลังจากเข้ามาแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกด้วย Facebook แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเราก็ทำการเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกวิธีการเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญนะครับสำหรับใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับสามารถดูวิธีการเติมเงินได้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูแล้วกันนะครับว่าเติมยังไงนะครับขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้าแอป TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็หาคำว่าส่งของขวัญนั่นเองนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับช่องที่1ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับช่องที่2ใส่แบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับช่องที่3ก็ใส่ไปเลข1ไปแล้วกันนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองได้เลยนะครับพอเราได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วแล้วก็ปุ่มสีเหลืองอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์มาเพื่อไปใส่หน้าเว็บตรงนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเงิน wallet สุดโหดให้ดูกันแล้วกันนะครับสุ่มทีละครั้ง55เครดิตเท่านั้นนะครับผมแต่ขั้นต่ำเนี่ยคือ100บาทมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับโอ้โหผมได้100บาทครับทุกคนสุ่มแค่55เครดิตเท่านั้นนะครับไปครับสุ่มกันต่อยาวๆครับผม มาครับรอบนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในการสุ่มผมพอใจแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมได้ 1,000 บาทโคตรคุ้มเลยดีใจสุดๆเลยทุกคนครับมาเดี๋ยวผมจะสอนรับเงินให้ดูกันนะครับว่ารับเงินยังไงนะครับให้เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับจะมีลิงก์เป็นลิงก์ wallet ให้เรารับเป็นอังเปาอัตโนมัติเองนะครับพอเรากดเข้าลิงก์มาแล้วเราก็ทำการกรอกเบอร์ wallet ของเราไปได้เลยนะครับผมก็รับฟรีๆไปเลย 1,000 บาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาสุ่มนะครับก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปสุ่มเล่นกันนะครับทุกคนโอเคเราไปดูคลิปกันดีกว่า let's go แต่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 
ร้องเพลงอะไรของแกอ่ะ
ทำไมลุงต้องรู้อะลุง
อ้าวก็แค่ถามเฉยๆอ้าวเดี๋ยวจะถามไม่ได้หรือไง
ผมแค่ร้องเพลงแบบแต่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 เดี๋ยวลุง
อะไร
ข้างหน้ามันคืออะไรลุง
อะไรแดงๆว่าเดี๋ยวไปดูแป๊บ
เฮ้ยมันคืออะไรลุงรู้สึกว่าทำไมมันคุ้นๆจังลุงเหมือนผมเคยเห็นมาก่อน
นั่นเดนะมันลุงเคยเห็นเมื่อไม่กี่วิก่อนนะ
เดี๋ยวลุงน้ำมัน
น้ำมันแกนี่
ใช่ลุงมันคือผม
น้ำมันมันคือแกนะแล้วมันเหมือนตัวอะไรข้างหน้าน่ะ
เฮ้ยลุง น้ำมันเด็กบ้าหรือเจ้าดินลุง
ไปหามันกันดีกว่าไป
เฮ้ยเจ้าดิน นี่มันคืออะไรเนี่ยฮะ
บรุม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 
ทำไมไม่เดินมาล่ะ
รอนายมาตลอดเลย
ไอ้นี่มันคืออะไรนี่มันฉันนี่เจ้าดิน
นั่นมันหลานลุงนี่โคตรเท่เลย
บ้างนายบ้างอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเป็นรูปปั้นเฉยเหรอรู้ว่ามันคือ dungeon เหมือนที่เขาเคยเล่นกัน
แม่ขุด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 เฮ้ยอะไร
ดันเจียนสิ
เหรอโอ้แล้วมันมีอะไรข้างในบ้างอ่ะ
น่าจะมีไส้ติ่งก็เปล่าวะ
ไม่ใช่ลุงไม่ใช่มันเป็นแค่รูปปั้น
มันเป็นที่ที่จะให้พวกนายผจญภัยไงล่ะ
โอ้แม่มีของรางวัลมีเงินไหมอ่ะเอาตังค์อ่ะเดี๋ยวนะตังค์อ่ะเอาเบี้ยมาตังค์มา
มีไหม
คนให้ของรางวัลเอง
โอเคน่าไปมากเลยโอเคนั่นฉันจะรวยนะ
เข้าทางไหนอ่ะเข้าทางตูดหรือเปล่า
เข้าทางตูดลุง
ไหนอ่ะโอ้ยเข้าไปตูดแกเหม็นแน่ๆเลยทามี่เอ้ย
ลุงเข้ามาลุงเฮ้ยลุงผมเข้าไปก่อน
เข้าไปดิ
โอเคลุงมาขึ้นมานะลุงลุงมันเมื่อไหร่ถึงไงลุง
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยที่ถึงไหนลุงเราโผล่ไหนลุงสมองปะเนี่ย
สมองแกน่าจะมีแต่ขี้เลือดกับเรื่องทุเรศทุเรศอ่ะนะ
ทวารอ่ะ
ก็แย่แล้วใช่ทวารก็แย่แล้ว
แซมมี่สบายพอตรงนี้เร็ว
ลงไปลุงชึบลุงเหมือนมันจะมีคำถามลุง
เอาอ่านเลย
คำถามก็บอกว่าเสื้อของคนจนเดี๋ยวลุงเขาบอกว่าผมเป็นคนจนนะลุง
เอ้า
ไอ้โจร
ก็แกมันจนยังไงเอาเจ้าดินนี่มันปากแซบไป
เสื้อของคนจนคือการ์ตูนเรื่องอะไรทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับทุกคนคิดว่าเสื้อของคนจนหรือผมเนี่ยเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรครับระหว่างนารูโตะวันพีซแล้วก็โดเรมอนทุกคนคิดว่า ประตูไหนครับอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับลุงคิดว่าตัวไหนลุง
ไอ้ลุง
เอ้า
เลมอนเนี่ยคือสุด
จริงเหรอจริงเหรออะไรก็ได้โทษทีอย่างโดเรมอนก็ได้ไหมย่า
เลมอนอ่ะ โดนหลอก
แกก็ไปหลอกลุงเอาแกอย่างไหนแกก็ไปหลอกลุงนะ
เอ้าไม่ใช่โดเรมอนเหรอ
ไม่ใช่โดเรมอนลุง
เอ้าโดเรมอนนี่มันตัวฟ้าไง
เดี๋ยวลุงแล้วเพื่อนเสื้อผมสีอะไรลุง
สีเอาแดงดีกว่า
ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันพีซลุง
เอาละวันพีซก็วันพีซ
เป็นไงบอกแล้วเสื้อผมมันคือวันพีซอ้าวลุงไม่เคยดูอ่ะบอลดำมาดูแต่นกไอ้นกขุนทองอ่ะ อะไรลุงเอ้ยลุงมีที่ขุดด้วยลุง
เอาละเอาลุงด้วย
ไม่เอาที่โหดอ่ะ
เดี๋ยวฉันให้ลุงเองชึบชึบลุงมาเอาเร็วเอาไปลุงเอาไปจุงเอ้าเจ้าทองตาย
มันกระจอกยังไงอะนะเอ้ยมันกลับไปแล้วเงียบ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 ไอ้ไม่เคยได้ไม่ได้ยินด้วย
ลุงมาเลยลุงเราจะไปลุงขุดเพชรทั้งหมดเลยลุง
อ้าวคุณเลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ด่านตัวด่านนี่โอ้โหนี่คือรางวัลเหรอเจ้าดิน
น่าใช่นะโอ้ดีมากๆเลยนะมีรางวัลมีเพชรด้วยแหละนะ
ถ้ามีกล่องค้านะผมว่าผมครับแล้วก็ที่ขุดอีกอันนึงแล้วก็ออกจากที่นี่ลุงเฮ้ยลุงลองขุดออกจากที่นี่ไหมลุงเฮ้ยเอาไหม
ฉันจะฆ่าพวกนาย
ขอโทษ
อย่าเลยขอโทษนะจะพูดเล่นเฉยโอเคลุงไปขุดไป
คนอยู่ตามมาเร็วลุงเจอทางออกไหนลุง ทางนี้บอกว่ามีกล่องด้วย
เฮ้ยลุงข้างในมันมีดาบลุงเร็วคนละกล่องเลยลุงใส่ชุดเร็ว
เฮ้ยแซมมี่
เฮ้ยลุงผมตัวเล็ก
ทำไมแกหลุดตัวแค่นี้แซมมี่ไม่นะลุงราคาแกไม่นะแซมมี่หลานรักของลุงไม่นะเอาไม่ใช่แกนะเมื่อกี้
ผมตัวปลอมลุง
เอาล่ะ
ใช่ลุงไปทางไหนลุงทางนี้ขวามือลุง
ไหนนี่แน่ไอ้นี่ไงเจอแล้วเต็มเลย
เฮ้ยลุงมันคือผมตัวปลอมลุง
ช่วยลุงด้วย
เฮ้ยลุงผมไม่ช่วยลุงมันตีแรงมากลุง
ลุงจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าตัวปลอมจะมาทำลุงด้วย
แซมมี่ทำไมแกหลุดตัวแค่นี้
ไม่รู้ว่าลุงเจ้าดินมันเสกตัวปลอมมาแน่เลยเจ้าดินแกทำอะไรกับตัวฉันเนี่ย
ช่วยลุงด้วย
เฮ้ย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 มันคือฉันตัวปลอม
แซมมี่กูลงไปนะรอแป๊บนึง
ลุงไปไหนเนี่ย
หิวเลือด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงมันจะตามมาแล้วลุง
ลุงลงไปนี่มาแล้วจ้าจ้าหมดแล้วเว้ยลุงโคตรเก่งเลยไปแซมมี่
แล้วไม่มีกุญแจอ่ะหรือฉันต้องขุดใช่ไหมเนี่ย ไปลุงขุดเลย
ไม่
นี่ขุดแล้วไงไม่เอากุญแจแม่กุญแจมาไงล่ะฉันต้องขุดแล้วไงถูกไหม
ฉันกำลังจะยื่นให้เลย
อ้าวนั่นก็รีบเอามาอ่ะ แล้วเมื่อกี้แกเปิดได้แล้วไม่ไปวะ
ใช่ไหมแต่ลุงเนี่ยไปลุงเปิดแล้วไปลุง
ฉันอุตส่าห์ทำ
เฮ้ยลุงมีมาด้วย
สีดำล่ะ
เฮ้ยลุง ลุงขุดกระจกลุง
เอาไม่ได้เหรอ
ต่อยนะ
เหมือนเป็นทางนี้นะ
ไหนนะไปไหนต่อเข้าบ้านเหรอ
ฉันบอกไว้ให้
ไม่เอาไม่ฟัง
หาปุ่มลุงหาปุ่ม
ลุงคิดว่าปุ่มนั่นแถวๆนี้นะ
ใต้กล่องมีไหมลุง
เหมือนจะไม่มีนะเฮ้ยเดี๋ยวชึบชึบชึบ
ลุงเฮ้ยลุงผมเจอแล้วนี่ไง นี่ไงปุ่มเนี่ยเจอปุ่มแล้วเนี่ย
ใช่ นี่ไงปุ่มใช่
นี่ก็นี่ไงปุ่มนี่ไง
เปิดประตูเร็วเร็ว
โอเค
ฉันเจอปุ่มแล้ว
มาทางนี้เลย
แซมมี่ไหนอ่ะอ๋อเกมได้แกทำวงจรไว้เหรอเนี่ยโคตรเก่งเลยงั้นก็ต่อด่านนี้ด่าคืออะไรมีม้าหมดเลยนะลุงชอบม้ามากๆเลยนะ
ไปอ่านกฎสิ
ทำม้าทุกตัวสามารถขี่ได้ลุง
กาน่ะ
บอกเลยว่า easy นะ easy มากๆเลยนะไปลุงคนละครึ่งกล่องเลยลุงเร็วๆๆคนละครึ่งกล่องเลยลุงทำให้ม้าทุกตัวขี่ได้โอเคไปลุงชอบขี่ม้าไหมลุงปกตินะเฮ้ยอะไรแล้วทำไมแล้วถอยหลังทำไมฮะโอ้ยลุงมันเกียร์เรามันจะนับถอยหลัง
ฉันอยากให้พวกนายน่ะ
มันเหมือนรีบนะเจ้าแก่เนี่ยนะ ชึบชึบโอเคมาไว้
เสานี้ยังไม่ครบเลยเนี่ยเสานี้เนี่ย
ชึบ เสาไหนลุงชอบลูกเสามากเลยนะ
ไม่ใช่
เสานี้ไม่ได้เสาหน้าละกัน <laughs> ไม่ใช่ลุงคนละเสาเป็นวัน
เสานี้เนี่ย
โอ้ยต้องมารักฉันเร็วๆสิ
ขาดตัวนึงเนี่ย
เนี่ยฉันทำอยู่ยังไงไม่เห็นหรือไงฉันกำลังทำอยู่มานี่ต้องมาลุงเอาไปใส่เองโอเคลุงวางไว้ชึบชึบเรียบร้อยแล้วเจ้าดินเสร็จแล้ว
ตัวเนี้ยเสาเนี้ย ฉันตรวจก่อน
เดี๋ยวตรวจเลยแกเฮ้ยสักอย่างสักอย่าง
โอเค ครบแล้วโอเคฉันให้กุญแจไป
เอามาเฮ้ยขอบคุณมากเลยชึบชึบไปลุงห้องต่อไปลุงเฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมีขยะเต็มหมดเลยนะ ไม่รู้ลุงเฮ้ยลุง
ให้พวกนายน่ะแยกขยะไงล่ะ
โอ้โห แยกแกเหรอแยกขยะแยกจะดีลุง พูดถูกพูดดีมากอย่าเล่นอย่าเล่น
แก
แยกไงอ่ะ
ตายไหม
โหแยกไม่เป็นด้วยเดี๋ยวแยกมาแล้วกันลองแยกดู
ใส่ป้ายด้วยนะ
สีเขียวคืออะไรอ่ะ
ป้ายเขียนป้ายสิ
ใส่ป้ายคืออะไรเขียนว่าอะไร ขยะรีไซเคิล
ใช่
แค่นี้นะ ไปครับมี่เราใส่เลยแล้วกันนะแยกเลยนี่ขยะอันตรายลุงเราต้องใส่สีแดงลุงพวกน้ำยานะลุงกำลังเตรียมนะ ขยะอินทรีย์คือขยะอะไรอ่ะขยะอินทรีย์คือขยะเดี๋ยวลุงไม่ใส่มั่วมากเลยลุงอ้าวเราไม่รู้อ่ะขยะทั่วไปก็เป็นขยะเป็นพวกแก้วน้ำแก้วน้ำลุงมันขยะรีไซเคิลได้ขยะทั่วไปก็รีไซเคิลก็จะเป็นรีไซเคิลก็จะเป็นรีไซเคิลคืออย่างนี้อันนี้คือเอาไปรีไซเคิลได้รีไซเคิลได้โอ้โหเขาเป็นความรู้เด็กๆเลยขยะทั่วไปขยะอินทรีย์นี่สีเขียวใส่ไปลุงผมจัดการเองก็ได้
ใบไม้
ลุงไม่ทำแล้วขี้เกียจแล้วลุงรอผมแป๊บนึงผมทำเองโอเคโอเค
ทางรอ
ขยะอินทรีย์นี่ไปเอาทำปุ๋ยได้คุณลุงครับนี่เอาไปใส่ไปแล้วก็รีไซเคิลเอารีไซเคิลมารีไซเคิลก็เป็นขวดพวกขวดน้ำนะชื่อขวดน้ำเอามานี่รีไซเคิลอันนี้น่าเป็นลุงใส่รีไซเคิลไปลุงมันสามารถเป็นรีไซเคิลได้เอาละโอเคเรียบร้อยโอเคลุงเอาใส่ขยะขยะโอเค อันนี้ขยะรีไซเคิลใช่ไหมรีไซเคิลมีเป็นขวดน้ำใส่ไปขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำพลาสติกพลาสติกขวดน้ำเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วไปแล้วลุงมาเร็วไหนข้างหลังลุงไปลุงตามมาโอ้ด่านต่อไปลุงเหมือนจะโอ้
ฉันได้
ลุงบอสอ่ะไหนว้ายแซมมี่อยาก ลุงในกล่องไม่มีของอยู่ลุงอ่ะแซมมี่เราพร้อมลุยไหมแน่นอนลุงไปเราไปตบใส่คนตัวปลอมเนี่ยลุงครับคนตัวปลอมเร็วลุงพร้อมไหมอ่ามาเลยได้จิวเข้ามาได้จิวเข้ามามาดิร่า ลุงเรามาตีผมลุงอ่ะขอโทษเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้ามาลุง แต่คนยักษ์แต่คนมีแค่คนเดียวก็พอฮะคนจนอ่ะแต่คนจนมีคนเดียวก็พอ แอบตายซะลุงตีผมทำไมเอาตีผิดเฮ้ย ตายซะตายซะตายเร็วตายดิ
นี่ตีชักช้าจริงๆ
อาจารย์ช่วยหน่อยดิ <laughs> ตายแล้วเย่ไหนของรางวัลอ่ะ
เออฉันสร้างเลย
ไหนอ่ะของรางวัลอ่ะเอามาดิ
ก็ด่านแรกไงที่ฉันให้ไปอ่ะ
โอ้ยอ๋อเพชรได้เหรอลุงก็ได้เพชรกันดีกว่าเราไม่ได้เลยเลยลุงเอาเหรอลุงได้กี่เม็ดฉันได้
ถ้าไม่พอใจฉันเอาคืนก็ได้
เอาไม่เอาไม่เอาโดดไปนะพี่ออกกันดีกว่าไปลุงคุณออกเลยลุงคุณออกไปลุงออกดีกันเร็วลุงไปเร็วดีกันเร็วลุง อ๋อมาเร็วไอ้บอยมาเร็วบอยบอยเอ้ยบอย
เฮ้ยอะไรนะครับ
มาเร็ว บอยเดี๋ยวบอยข้างหน้ามันหน้าตาหล่อๆคุ้นๆอย่างเลยนะหน้าตาเหมือนฉันเลยบอยมาเร็ว
โอ้
เดี๋ยว
เนี่ย
บอยนั่นมันฉันนี่บอยใช่ไหมบอยโอ้ยนั่นมันฉันนี่ทำไมมันกลายเป็นฉันอย่างนี้ล่ะโอ้เจ็บ
เอา โอ้โอ้ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย แล้วไม่ตัวอะไรนั่งอยู่ตรงไอ้ฮูดฉันอะมันคือตัวอะไร
นั่นใช่ฮูดเหรอครับ
ใช่ฮูดเลยเดี๋ยวเจ้าทองกลาง
ฉันรอพวกนาย
ทอง
นี
อยู่พอดีเลย
เจ้าทอง่
คืออะไรน่ะนี่มันบ้านนี่มันฉันนี่
โอ้เจ้าทอง
ใช่ไหม
นี่เจ้าทองใช่ไหมเจ้าทอง
ใช่ ฉันไม่มีอะไรจะสร้างแล้วฉันเลยอยากสร้างนายนะ
ไม่ใช่ เจ้าทองไม่ใช่ทองเจ้าทองเจ้าทอง
เอาเจ้าทองเจ้าทอง
นั่นไง
อ่ะจะสร้างฉันทำไมเนี่ยฉันโอ้โหโคตรหล่อเลยเจ้าทองแกสร้างหล่อ
โอ้
ฉันไม่ค่อยจะมีไอเดียอะไรสักเท่าไหร่ฉันก็เลยอยากจะสร้างนาย
มากๆเลยเนี่ย อ๋อ
โอ้
อะนะ
เท่มากเลย
อันนี้คือฟันใช่ไหมครับอันนี้คือฟันใช่ไหม
ไม่ใช่ฟันมันคือฮูดยังไงล่ะเชือก แล้วเข้าทางไหนอะเจ้าทองเจ้าเข้าทางไหนอ้าวเข้าทางตูดเหรอมาเร็วบอย
ข้างหลังไง ใช่ทางตูด
โอ้โห
บอยแกชอบตูดใช่ไหมบอยฉันได้ข่าวแกชอบ
เลยทางทวาร
ไม่เนาะ
ตูด มาบอยขึ้นมาเร็ว
ไปเลยไปเลย
โอ้มืดมากเลยไปบอยฉันขึ้นเองเจ้าทองเจอกันเด้อไปแล้ว
อ่ะ
โอ้ยบอยแกอย่าดันฉันสิไปเร็วขึ้นไปอย่าดันฉันเฮ้ย
ตันละ นี่เนี่ย
บอยมันเปิดออกเองเฉยเลยเฮ้ยที่ไหนเนี่ยเจ้าทอง
โอ้ตูด
ฮะ
ให้ก็ที่เดิมๆนี่แหละให้พวกนายมาผจญภัย
ตูด เฮ้ยเดี๋ยวมันใหญ่กว่าที่ฉันดูภายนอกอีกนะบอย spawn point เร็วกดเร็วกด spawn point
กดแล้วครับ
ฉันอะ
อะไร
ไปพาพวกแกมาอีกมิติหนึ่งไง
โอ เคดีมากคำถามคนรวย มีเงินเท่าไหร่คนดูอย่าลืมคอมเมนต์นะครับคนรวยทุกคนคิดว่าผมนี่นะครับแบบว่าคนรวยนะมีเงินเท่าไหร่ระหว่าง100,000 ดอลลาร์โอ้โห100,000 ดอลลาร์ต้องกี่ล้านวะเนี่ยโอ้โห 2-3 ล้านนะ500,000 บาทกับ1 ล้านบาทบอยคิดว่าฉันมีเงินเท่าไหร่ลุงเอ้ยเจ้าลุงอะไรนะบอยแกว่าฉันมีเงินเท่าไหร่ฮะ
โอ้100,000 ดอลลาร์
แน่นอนบอยไปเลยเอ้ยถูกเสยว่ะ
เฮ้ย
แน่นอน100,000 ดอลลาร์มากกว่า1 ล้านแน่นอนบอยไปเร็วตามมาอ๋อคำถามเจ้าบอยมีเงินเท่าไหร่กี่บาทคนดูอย่าลืมคอมเมนต์นะครับระหว่างไม่มีสักบาท5 บาท 10 บาท
มีสักบาทไหมครับ
คนดูคิดว่าเจ้าบอยมีกี่บาทเจ้าว่าไม่มีสักบาทนะ
เดี๋ยวดูในกระเป๋าโอ้มี5 บาทครับ
อ้าว
อ่า
5 บาทก็แย่แล้วเกมมีสักเกมไม่มีสักบาทบอย เอ้า
บาทก็เป็นเงินเจ้านายแกไม่ใช่เหรอ
นี่ฉัน จะไม่ให้ตังค์แกอีกนะ1 เดือนนะขอโทษนะขอโทษที
โอ้ไม่เนาะ
นะ ไม่บอยรู้สึกว่าจะมีชุดเพชรบอยไม่เร็วเก็บเร็วพ่อไปว่าฉันว่านะเราต้องสู้กับตัวอะไรสักอย่างแน่เลยบอยเนี่ยเจ้าเนี่ยสู้เจ้านี่ไงเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อะไร
ตอนไหน
สู้ตัวเนี้ย
ฉันฆ่านิดเดียวพวกแกก็ตายแล้วอยากสู้กับฉัน
นี่เนี่ย สวัสดีครับ โอ้
ลาลาลาจะบอยเดี๋ยวได้ทองเดี๋ยว บอยฉันเหมือนเห็นฉันเห็นปุ่มนะไม่รู้ว่า spawn point หรือเปล่าแต่กดไว้ก่อนอ่ะเอาไปไว้ <laughs> ฉันไปก่อนแล้วจะบอยเจอกันเฮ้ยบอยมันเหมือนมันมีบอลโลนบอยมันมีบอลโลนเห็นไหมมันบอลโลนอยู่เฮ้ยบอยแกเฮ้ยแกโดดเก่งขึ้นนะเนี่ยกำลังชมเลยชึบ
ไม่ <laughs> ไม่เนาะ
ชึบบอยจะผ่านแล้วแล้วไงต่อเจ้าทอง
ฮะ
ฉันต้องทุบกำแพงไปใช่ไหมเนี่ยทุบแล้วละกัน
ไม่ทุบไม่ต้องทุบ
ไปไงต่อ
ไปทางซ้ายผ่านรอไป
ชึบ ร้อนโอ้ย
ช่วย ช่วยบอยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าทองแกช่วยบอยด้วยเร็วฉันผ่านแล้ว
เจ้าไหวอีกแล้วเหรอ
เป็นเรื่องของฉันโดดเสร็จก่อนเราฉันโดดเสร็จก่อนก็ได้ บอยแกรีบๆตามมาเด้อโอ้ยร้อนเหลือเกินฉันร้อนมาก
มาแล้ว
ใครโดนเสียงใครอ๋อเจ้าบอยโดนมาแล้วสวยงามมากก็บนหัวจะอยู่บนหัวแกชึบชึบโอเคโดดไปชึบชึบบอยจะมาแล้วบอยเจ้าทองเอาบอยไปเร็วเจ้าทองบอยไปเร็ว
แล้ว มาแล้วผมมาแล้ว
ขนาดนั้น
จะตกฉันตกไม่มี checkpoint เหรอมันไม่มี checkpoint เก้าอี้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 
เจ้านาย
ชึบชึบ มันไม่มี checkpoint บอยเฮ้ยโอ้
เอ่อ
จะตกอีกแล้ว
จะกระโดดทำไมล่ะ
เฮ้ยเจ้าทอง เจ้าทอง เอาจะไปแล้วเจ้าทอง
เอ๊ะนายห้ามกระโดดนะ
โอเค สัญญาฉันไม่โดดแล้ว
เจ้านายเป็นไรเจ้านายเป็นไร
ไม่รู้ ว้า
นายอย่า
เจ้าจะไม่โดดฉันไม่กระโดดเร็วๆเฮ้ยบอยแกโดดไปเลยเดี๋ยวฉันมาหาแกเอง
ได้
เฮ้ยรอบนี้บอยพาฉันชนะเว้ยฮึบ จะบอยพาจะบอยเร็วพาจะบอยเร็วพามาจะบอย ว้า
บอกได้เหรอ
จะตกอีกแล้ว ไม่นะจะบอยฉันกำลังจะตาย ช่วยด้วยอ๋อเฮ้ยบอยแกผ่านไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยบอยจะเปิดไปจะเปิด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบอยเอาอ๋อเอาแกมาจากฝั่งนี้เหรอเมื่อกี้ไหนแกผ่านไงวะ
ผ่านมาแล้ว โอ้ย ไอ้ ในนี่มีอะไร เออ เฮ้ย เจ้านายนี่อะไร
อ๋อแกโดดมานี่เองไหนบอย
เจ้านายหันหลังมา
เฮ้ย
อะไรเนี่ยกางเกงในฉันอย่ามาดู
ฉันเจอ เฮ้ย กางเกงในใครเนี่ย
ขอดูเกงในหน่อยนะ
เออ ไหนจะดูหน่อยเฮ้ยแกเป็นผู้ชายแกชอบสีชมพูได้ไงเนี่ยฮะ
นี่มันเป็นคอลเลกชัน
โอ้เฮ้ยบอยข้างในมีธนูเอาเลย
โอ้
แกเป็นผู้ชายแกชอบ
ดูทำไมเนี่ยเฮ้ยขืนนะ
สีชมพู
เฮ้ย
แกเป็นผู้ชายชอบสีชมพูได้ไง
เจ้านาย เจ้านาย
ใครเนี่ยไอ้บอยฆ่ามันฆ่ามาเร็วฆ่ามาเร็วเฮ้ยบอยฉันขึ้นก่อนเลย
คุณ ลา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 
ฉันขึ้นก่อนฉันขึ้นก่อนบอยขึ้นบันไดเร็วขึ้นบันไดเร็ว
เออนั่นไงใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหมตัวนั้นตัวนั้น
เดี๋ยวนั่นฉันผิดตัวต้องตัวใหญ่กว่านั้น
ไม่ใช่เหรอ
ฆ่ามันแล้วมันเฮ้ยมันสนใจฉันมันสนใจฉันสนใจแกอยู่
สแปมสแปมสแปม
นี่มันนี่มันนี่มัน บึ้มบึ้มบอยฉันว่าดาบฉันจะเร็วกว่านะตีใช้ดาบดีกว่า
เออ
ตายซะไอ้เจ้าไอ้เจ้าคนรวยตัวปลอม
ใช่ใช่ครับเออ
ตีมัน
เออจัดไปนี่แหละ
ตายซะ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 
นี่ แน่นี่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 แน่
โอ้ยบอยทำไมมันไม่ตายทีวะบอย
เออ เออ
นานจังเลย
เออไอ้นี่แหละ
งั้นเราง่วง
บอยแกช่วยตีดิแกจะช่วยยิงสิช่วยตี
เออ ช่วยตีอยู่ครับช่วยตีอยู่
ง่วงนอน
นั่น
ตีอยู่
จัด
ฉันนั่นฉันจะตีผิด
เลย
เอาครับ
คน ตายซะตายซะโอ้ยเหนื่อยเฮ้ยเตะของรางวัลเลยเจ้าทอง
นอนได้ไหม
เฮ้ย
ฉันต้องชนะแน่
เจ้าทองเจ้าทองนี่นี่นี่เจ้าทองนี่นี่
อะไร
แล้วช่วยตีไปมองเจ้าทองทำไมเนี่ยตายซะ โอเค
โอ้
เรียบร้อยในของรางวัลเอาตามมา
ทางรางวัล
เอาไป
เฮ้ย
หยอกหยอกเอาไป
เฮ้ยวู้วู้
นี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะเงินเดือนเขาให้เงินเดือนเขาให้เอาไปก่อนเอาไป
เฮ้ยผมได้แล้วผมได้แล้วโอ้โห
เจะทองค่ายบอยทีที่ฉันต้องการของ พี่ <laughs> ต้องการของมันนะ
อะไรเหรอ
ไม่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 
โคตรกระจอกเลยแกตายได้ไงเจ้าตัว เจ้าบอยกระจอกกระจอกมาละเจอกันฉันจะ เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านคนรวยไปท้าบ้านคนจนเนี่ยนะครับผมก็ท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยชอบด่านไหนหรือว่าบ้านคนจนหรือบ้านคนรวยเนี่ยทุกคนชอบแบบไหนสนุกกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไซโคนแล้วก็ปาราเฟลแล้วก็ไฟโลนก็ขอตัวลาก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้ง3ช่องใต้คลิปกันเลยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายว้าว